สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องหกโมงเช้าครับได้เวลามายามหลุมคือเก่า ว่าเดี๋ยวมารอดอกช่วงนี้ ลงบ่เห็ดไม้ ลงอยู่ครับผมนี่ผมเห็ดไม้เลยครับขยับลงมาอีก โอ้โหเอเล่ครับพี่น้อง คือต่ำเจ๋เนาะบาท หลุมต่ำ <laughs> นั่งยาก ปลาดุกหน่อยคือเก่าแหละครับผม เอามีหอดปลาไหลบาทนี่ พี่น้อง ปลาไหลครับ ปลาไหลกระบืน ปลาดุกน้อย หลายตัวอยู่ หมกได้แกงอยู่ บ่ได้ล่อเลยนะครับพี่น้องนี่ยากช่วงนี้ บ่ได้มาล่อมาอย่างเลย เฮ็ดหลุมไม้กับบ่ได้ล่อทำ น้ำมันต่ำแล้วจังไดมันก็ขึ้นละผมว่า นี่ครับผมหลุมแรกเฮา ไปหลุมต่อไป หลุมนั้นลงตะปะคอ บ่ได้แต่งไม้ซ้ำเด้ มันอยู่ต่ำอยู่แล้วหลุมนั้น อีกอาทิตย์หนึ่งเกี่ยวพี่น้องเขา มองเหลืองกับเหลืองมองเขียวกับเขียว แต่ว่าก็เจียว เจียวได้อยู่เอาไปตากเอา เขาบ่งามหรอกครับ พอได้ปั่นกันกินกับเจ้าของเพิ่น เฮ็ดนาเพิ่นพี่น้อง เฮ้ย ห้อยหมาคือห้อยแมวนี่อยู่ปากหลุม โอ้ยหอดงูพี่น้องหลุมนี่ ปลาควาลงอีกแล้ว งูก็ลง ช้างตะงูนี่แหละย้ำ ยามหลุม อันตรายอยู่เด้พี่น้องครับหางเทียเป็นงูมีพิษนี่แย่อยู่เด้ โอ้ย หาแนวขีบ ไม่ยอมขึ้นมา อืมไป จะปลาคอครับผม ปลาคอตายซ้ำ มันลงยามเว้นครับผมบ่ได้ว่ามึง พี่น้อง บ่ได้เอาถุงมาใส่ ตายถิ่มไม่ซื้อละสัว ไม่ใส่เงียบ ลอกบ ปลาดุกก็สิหมดแล้วล่ะให้นี่ พอขึ้นแล้วปลาดุก ไปพี่น้องครับเหลือรอบห้องอันหนึ่ง ยามรอบตัว ได้กบสุมือได้รอบ สุดท้ายครับผม สุดท้าย มาดูรอบกันครับวันนี้จะมีอะไรหรือเปล่า เฮ้ยปลาดุกตาย อ๋อมีปลาดุกตายอยู่หน้ารอบ เมืองพี่น้อง ตัวใหญ่ โอ้ย กระปูสามตัวกับปลาดุกตัวหนึ่ง ไปหาดักหนูพอดีเลยนี่กระปูนี่ กบบ่เข่าครับมือนี้ เดี๋ยวตะกระปูพี่น้อง กระปูสามตัวครับนี่ปลาดุกตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งครับเท่าๆ ร้อย เนาะ ปลาดุกคือตายหลายตัวเถอะพี่น้องมึง ปลาดุกใหญ่ ใหญ่เติบอยู่เด้ สองตัวเหรอ คือตายวะ ปลาดุกรุ่นนี้คือบ่ลง หลุมลงอย่างไง สิหลายอยู่เด้ครับเด้ บ่ได้กบมันนี่ ได้กระปู นี่ผลงานทั้งรอบทั้งหลุมเขา เนี่ยปลาดุกรุ่นนี้ถ้าได้จัก โลสองโลก็สิคักพี่น้องปิ้ง คือมันท่านได้ลงเนาะ มือเกี่ยวเข่า ลงแท้พี่น้อง ใส่ไว้จังซี่ล่ะ มันตื่นรถเกี่ยวเข่ามันสิลง เอาขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับฝากกดติดตาม กดไลค์กำลังแรงใจเนี่ยครับผมหาอยู่หากินแบบ นี่ละอีสานบ้านเฮาก็ได้ ยงสี่เลยพี่น้องครับแต่ละมือ จะว่าแม่นหยัง เอาคู่ย่างเอารถ ไปครับผมเจอกันใหม่คลิปนะครับ